นะครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิป Summoners War Chronicles นะครับวันนี้นะครับทุกคนนะเราจะมาเปิด scroll มืดแสงนะฮะ300 อันนะครับผมนะฉลองปีใหม่กันนะนี่คือปีใหม่แล้วแต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยเรามาเปิด scroll เพื่อฉลองปีใหม่กันนะฮะ300 อันมืดแสงนะแล้วก็4ดาวทั้งหมดนะที่เราจะเปิดเนาะนี่300 อันนะครับผมอีก96เก็บไว้นะเอาไว้ทำคอนเทนต์ต่อไปนะฮะ300 อันอันนี้แล้วก็อันนี้7อันนะครับผมแล้วก็อันนี้1อันการันตีมืดแสง5ดาวใช่ไหมฮะนะครับเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับวันนี้เป็นวันแห่งมืดแสง นี่300เอาออกมารอเลยนะครับเราจะเปิดกันแบบคนรวยแบบว่าขั้น ultimate เปิดได้แค่30รอบ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยทุกคนมันจะต้องกดทีละครั้งนะมืดแสงนะกดทีละ10ไม่ได้นะซึ่งตอนนี้มันมีการกดทีละ10แล้วถ้าสมมติว่ากดทีละ10มันเริ่มเกลือนะฮะก็อาจจะต้องแวะพักมาทำใจนิดนึงกดทีละ1รัวๆอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะนี่มืดแสง4-5ดาวถูกนะฮะใช่ครับผมนะเอาออกมาเลยเดี๋ยวเราขอ warm มืออันนี้สัก100อันแบบละ100 warm มือไปไง นะครับเรียก raid เขาเรียกว่าเรียก raid นะฮะ นี่นะครับแต่ก่อนจะไปเปิดกันนะครับผมนะเรามาดู Event ที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้กันก่อนนะมีอะไรกันบ้างนะฮะก็สัปดาห์นี้นะที่น่าสนใจนะครับผมก็รวบรวมคุกกี้คริสต์มาส2ปะโถเอ้ยทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีรอบ2นี่ผมกดไปทั้งหมด17ครั้งเลยนะทุกคนเพื่ออะไรเพื่อจะเอาฉายานะฉายาบนหัวผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวทำไมฉายามันไม่ขึ้น ฉายาโชคหล่นทับไม่แน่เป็นไงเราจะเอาฉายานี้ให้ได้ก็เลยกดไปนะเรียบร้อยนะครับผมมาเรียบร้อยแล้วเราก็มีแล้วนะซึ่งดันสะสมได้อีกรอบหนึ่ง <laughs> ช่างมันไม่เป็นไรนะครับนี่คือแบบว่าเต็มที่ทุกอย่างแล้วอัดพลังงานไปหมดแล้วพอดีผมใช้พลังงานที่สะสมไว้กับจินจนเลเวล110ไปแล้วอะช่วงคูณอะทุกคนเสียดายมากเลยนะไม่รู้ว่ามันจะมีรอบ2นะฮะแล้วก็เคลียร์จู่โจม arena อันนี้กิจกรรมใน field แล้วก็กำจัดสัตว์ประหลาดอันนี้20ครั้งเลยนะถ้าจะไม่ผิดรอบที่แล้วมัน10อันนี้คือต้องเท่าไหร่แสนตัวต่อสัปดาห์ทุกคนต้อง AFK กันยาวๆนะถ้าใครจะเอาวันนี้นะครับผมเพิ่งได้แค่ครึ่งเดียวเองนะฮะเหลือเวลาอีก2วันไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะอันนี้นะจะงดเก็บเลเวลคีน่าชั่วคราวนะฮะเห็นบอกว่ามีปรับปรุงเรื่องของการได้รางวัลตรงนี้ซ้ำๆด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะแจกอะไรให้เรานะผมได้ซ้ำไปเยอะมากไม่รู้ว่ากี่ครั้งอะแต่ได้เยอะอยู่นะก็เปิดไปอีก17รอบอะเยอะไม่เยอะอะ <laughs> ใครแลกของแล้วจะได้โกโก้มาก็อย่าลืมมาแลกของตรงนี้นะดูเนี่ยเยอะไม่เยอะไปผมแลกไปถึงนี่แล้วอะผมแลกไปถึงนี่แล้ว essence นะครับแล้วก็บิงโกโชคลาภมาแล้วนะกิจกรรมฟาร์มเพชรนะเข้าโถง essence หรือว่าส่งกองกำลังนะของมันเท่ากันแหละทุกคนอันนี้มันใช้10พลังงานใช่ไหมมันได้3ใบ3รอบก็30ก็ได้9ใบอันนี้มันครั้งเดียวเลยได้9ใบนะครับผมใช้30พลังงานนะฮะก็แล้วแต่ชอบนะครับโถง essence ก็อันนี้เนาะฟาร์มอะไรก็ฟาร์มกันไปผมกำลังฟาร์มพวกนี้เพื่ออัพตัวแบบให้ครบๆไปอยู่นะคือผมจะเน้นอัพตัวแบบปลุกพลังขั้นสุดอะเก่งไม่เก่งไม่รู้อัพไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับเป็น achievement ของ ID เฉยๆนะครับผมเนาะเราก็มาแค่เนี้ยเราก็ได้แล้วนะครับไม่งั้นก็ไปที่ส่งกองกำลังนี่นะครับผมเนาะใครจะฟาร์มของส่งกองกำลังก็มาได้นะฮะพรุ่งนี้เนาะเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวบิงโกโชคลาภนะแล้วเสร็จแล้วก็ไปเล่นนะ ก็อย่างที่ผมเคยแนะนำทุกคนเขาบอกแค่ว่าเคลียร์นะครับเคลียร์แปลว่าอะไรขอย้ำอีกทีหนึ่งนะจะพูดกันทุกรอบแล้วกันนะมันเป็นกิจกรรมฟาร์มเพชรแดงที่ดีที่สุดนะเราก็เข้ามาที่ไคลอสก็ได้เนาะจะเห็นไหมทุกคนตอนนี้คือผมเต็มแล้ว นะครับผมไม่มีพลังงานจะเล่นแล้วผมก็แค่เข้ามาที่นี่นะฮะแล้วก็ใช้ไอตัวเข้าเนี่ยนะครับผมซึ่งเรามีเยอะอยู่ใช่ปะเราก็100 ครั้งเลยเหรออ่ะกดไปเลย100 ครั้ง นี่เนี่ย ตัวเข้า100 ครั้งเราจะได้ทั้งหมด300ใช่ไหมมันได้นะทุกคนเห็นปะเราจะได้มาอีก300 อันนะครับมันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับคือเน้นฟาร์มเดี๋ยวนะวันนี้เกมเป็นอะไรทำไมดู แหลกนะแหลกมากเลย เดี๋ยวนะแหลกมากจริงปกติไม่มี delay อย่างนี้เลยนะ แปลกจังเลยฮะ ประมาณนี้นะครับผมนะใครที่ต้องการจะฟาร์มเพชรสีแดงทุกคนดูเนี่ยเพชรแดงผม ขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมฮะคือใครต้องการฟาร์มเพชรสีแดงนี่คือกิจกรรมฟาร์มเพชรแดงที่ดีที่สุดนะฮะอ่ะต่อไปนะฮะกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจกิจกรรมเปิดแดนฮีโร่นี่ก็ เคลียร์กันนะฮะมันมีเวลานะครับ reset ทุกเดือนนะครับผมเนาะส่วนจีนอันนี้นะใครยังไม่เสร็จก็รีบๆทำให้เสร็จนะผมเหลืออีก2อันนะซึ่งสมรภูมินะครับแล้วก็อันนี้ยังอยู่นะครับ ใช้พลังงานนะครับเพื่อรับรางวัลนะซึ่งรางวัลดีมากนะครับรางวัลดีโคตรๆนะอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ summon artifact สีเงินจัดเต็มนะ cashback artifact ของเรานั่นเองนะ summon 300 ครั้งนะครับทุกคนตอนนี้มี artifact ใหม่มาฮะทุกคนนะ artifact ของราชินีทะเลทรายนะครับก็วนกลับมาปะเนี่ยใช่วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะใครที่ยังพลาดอยู่ก็ summon ได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มตรงนี้นะครับผมทุกคนอัตรา summon นะราชินีทะเลทรายนะครับทั้ง3ธาตุนะครับตู้นี้ก็เข้ามารีนะฮะใครยังไม่มีตัวไหนหรืออยากจะจัดตัวไหนแบบขั้นสูงสุดนะครับผมนะปลุกพลังเลเวล15นะก็จัดกันได้นะครับผม มาเรามาเริ่มพิธีกรรมของเรากันนะเรา summon ตรงนี้ก่อนเลยนะ warm มือก่อน100 ครั้ง3 scroll ครับเขาเรียกเป็นการ เรียกมอน มา warm มือแบบคนรวยกด skip รัวๆ ฟินิก <laughs> โอ้โหแล้วกระตุกได้ฟินิกไฟมาเมื่อกี้นะครับผม <laughs> กระตุก กดแล้วมันไม่ยอมมาเกมมัน delay มากเลยทุกคนวันนี้เนี่ยผมกดไปแล้วนะกดไปนานมากแล้วเนี่ย ป้าเอ้ยเป็นไรเนี่ยเน็ตมันช้าเหรอฮะหรือยังไง โอ้โหแล้วมันจะสนุกไหมเนี่ย แปลกๆนะวันนี้เนี่ยดูดิกดไปแล้วนะทุกคนได้ยินเสียงคลิกใช่ไหม เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนึง กดแล้วนะ เนี่ยคลิกไปแล้วกว่าจะมาคือแบบว่า โคตรช้า เป็นไรอ่ะ รีเกมได้ไหม ผมไม่อยากรีเลยอ่ะ ได้ละเริ่มมาละหรือยังไงวะ เมื่อกี้ธาตุน้ำเหมือนจะไม่ได้5ดาวเลยนะครับโอ้ได้แล้วรู้สึกไวขึ้นนะฮะ รู้สึกมันติดนิ้วมากขึ้น โอเคโอ้5ดาวมาตัวนึงครับนักล่าแวมไพร์นะครับวันนี้ทดลองเป็นคนรวยนะครับกดแบบว่า skip รัวๆนะสำหรับธาตุอื่นๆ <laughs> แบบว่าฉันนสกอร์เหลือนะฉันจะกดแบบคนรวยฉลองปีใหม่กันเลยไป เรียบร้อย มาตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ มาครับทุกคนถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะฮะมาเรามา summon กันแบบว่า จัดเต็มจัดหนักเห็นไหมทุกคนมันมีอย่างนี้แล้วคือผมสามารถกดทีละ10ครั้ง30รอบได้นะแล้วทุกอย่างก็จบกันนะ <laughs> เขาเรียกว่า เกลือแบบหัวร้อนแบบต่อเนื่องงี้ป่ะไม่รู้เหมือนกัน ผมว่า300อันเนี่ยผมคาดหวังนะฮะคาดหวัง2ตัวนะครับผมเนาะจาก300อันนี้นะฮะ5ดาว2ตัวเนาะแล้วก็อันเนี้ยอีก2ตัว อันนี้มันได้อยู่แล้วนะวันนี้ผมอยากได้สัก5ตัวนะครับผม อันนี้เดี๋ยวค่อยกดที่หลังสุดนะครับไปดูกันก่อนเลยนะครับมาทุกคน ไป10โล ขอ2ตัวจาก300ไม่ได้ขอมากเกินไปเลยฮะโอ้โห ฟ้าล้วนเลย เฮ้ยโหยังมีอยู่ยังมีหลงมาอยู่ นะครับ โอเค ผมจะได้นี้เพิ่มด้วยนี่หว่าโอเคเลยฮะ มา กดกันไปต่อนะครับผม ตื่นเต้นจะจัด รู้สึกว่าอันนี้จะตื่นเต้นกว่าสกอร์ข่าวเยอะนะครับกว่าจะเก็บได้300อันนี้โคตรนานโอ้โห ล้วนเลย <laughs> ไป ขอดีๆหน่อยครับขอดีๆหน่อยครับขอดีๆโอ้โหไฟแล้วเหรอ พาไปหน่อยไหมเพื่อน ฟ้าล้วนเลยอ่ะ โหมันไวนะ ขอแบบดีหน่อยได้ไหม100อันสุดท้ายผมอยากคลิกรัวๆทุกคนผมไปคลิกรัวๆได้ไหม มาแล้วโอ้ยมาแล้ว สองตัวไหมเฮ้ยโอ้ยสองตัว <laughs> เฮ้ยสวัสดีปีใหม่ทุกคนนี่มันเกมดีฮะ Summoners War Chronicles เดี๋ยวนะ เอ้า เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ้า มันบั๊กทุกคนแอนิเมชันบั๊ก ดูดิ มันค้างไปแล้วอะ ดูดิ เกิดอะไรขึ้นเราได้ตัวอะไรสองตัวยูนิคอร์นท่านมืดครับ อีกตัวหนึ่งอะ นักบวชแสงโอ้โหทุกคนดูดิมันไปเลยอะเกมผมอะอะไรครับเนี่ยโอ้เซ็งอะอุตส่าห์ได้สองตัวมาอวดในคลิป ไอ้บ้าเอ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย จริงมันหลอนเลยทุกคนก็เห็นพร้อมผมเนาะโอ้โหมาอีกแล้ว เฮ้ยดวงดีจังวะวันนี้ โอเคครับ3ตัวแล้ว3ตัวแล้วทุกคน ตัวอะไรฮะทองนภา เหมือนจะ มีแล้วนะผู้เบิกอ่ะนี่ครับวังวนโชคชะตานะครับผมถ้าเรา มีผู้เบิกเนี่ยมันซ้ำนะเราสามารถกดได้นะฮะเปลี่ยนโชคชะตาได้นะครับผมหรือว่ารับ monster นะฮะก็อยากได้อ่ะตั้ง10,000ทุกคน มันมีลูกเต๋าเปลี่ยนวังวนอยู่นะฮะเราสามารถเอามาใช้ได้นะผมดองไว้อยู่นะฮะ มีอยู่3อันนะครับ มาก็ไปที่แท่น summon แล้วก็ตรงนี้นะฮะ นี่ใช้ได้นะครับผมเปลี่ยนไปเลยนะฮะ ได้ตัวอะไรอ่ะขอตัวไม่ซ้ำครับคือ ID ผมนะจะเป็นอย่างนี้ฮะคือเน้นไม่ซ้ำนะเน้นเท่มีเยอะนะฮะเน้นมีไม่เก่งไม่เป็นไรนะฮะ เขียวมืดตัวเก่งเลยใช่ปะ เป็นตัวเก่งเลยนะแต่ซ้ำมาดิ <laughs> โอ้โหอย่างเปลืองลูกเต๋าเลย เขียวมืดมีแล้วครับ จะเอาเราทีละหมื่นเลยเหรอ โอ้ดวงมืดเหมือนจะยังไม่มีมีแต่ดวงแสงนะฮะ น่าจะได้อยู่นะโอเคนี่นะครับไม่มีจริงนะครับ ผมอยู่เนี่ยมันจะเขียนอยู่ว่าไม่มีนะรับ monster นะฮะเรียบร้อยนะครับผมไปลุยกันต่อ3ตัวแล้วโอ้โหดวงมันได้อะดิไม่หัวร้อนแล้วทุกคนสบายใจแล้วเมื่อกี้ว่ากูเสียดายนะตอนที่เราเปิดได้2อันเกมมันไม่น่าเอ๋อเลยอะมันเท่มากเลยเปิดได้2อันใน1รอบอะนะครับ กี่ดาวมาเยอะมากนะครับวันนี้มันดวงวันของผมนี่หว่าต้อนรับปีใหม่สวัสดีปีใหม่ Summoners War Chronicles นะฮะเกมดีแห่งปี 2025 นะฮะ <laughs> โอเคธาตุ1ตัว ไปลุยกันต่อโอ้โหสบายใจแล้วเอาจริงไม่ซีเรียสแล้วฮะ3ตัวผมโอเคแล้วจาก300เนี่ยเอาจริงนะแต่มาอีกก็ได้นะครับมันเพิ่งจะ เริ่มต้นเองนะไม่ต้องมาฟ้าล้วนใส่ผมขนาดนี้ก็ได้ <laughs> เหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้โอ้อีก22ครั้งประตูมันต้องมาอีกน้อย2ตัว2 ถึง 3ตัวมาชัวร์เชื่อผมโอ้มาอีกแล้ว เกมดี very good <laughs> เกมดี นะฮะ ไหนตัวอะไรอ้าวเคียวลิฟวิญญาณไอ้บ้า ตัวซ้ำ ขยันมาหาผมจังเลยนะ แล้วผมมีอยู่แค่ 70,000 เองทุกคนฮะหมายถึงที่ตัวซ้ำอ่ะ เนี่ยผมมีแค่ 70,000 คือผมรีได้แค่7รอบอะแต่ผมจะรีนะผมไม่เอานะฮะผมเปลี่ยนเลย เปลี่ยนโชคชะตาเลย ผมขอตัวใหม่เท่านั้นคือมอนธาตุมืดแสงเราไม่ได้มีเยอะอะโอกาสซ้ำมันน้อยมากนะแต่มันก็ยังจะซ้ำมาทุกคน นะฮะ เฮ้ยไม่มีชัวร์ฟินิกแสง ไม่มีชัวร์ เอาสิครับอยากได้มากเลยแต่ว่าโหเสียดาย artifact ฟินิก นะฮะ ที่ได้ artifact ฟินิกมากโคตรเก่งจริง นะฮะ โคตรเก่งฟินิกแสงเนี่ยจำได้ว่า artifact มันเก่งมากแล้วถ้าผมจำไม่ผิดแล้วผมก็บ่นเบงว่าผมไม่มีทางได้มาหรอก <laughs> มาดูกันต่อโอ้4ตัวแล้วนะ4ตัวแล้วโอ้เอ้ย5ตัวหรือเปล่า5ตัวหรือเปล่าโอ้ไม่มานะ4ตัวนะฮะโอ้4ตัวเพิ่งยังไม่ถึง100 โลเลยอะ ยังไม่ถึง100 โลเลย นะมา4ตัวตัวเอ้ยมาตึงๆอะดิ อ่ะดูกันครับ มาอีกมาไม่มาครับผม โอเค สุดยอดนะฮะ ไปกันต่อครับ ดวงดีว่ะ ดวงดีมากโดยเฉพาะไอ้5ดาว ไอ้10อันออก2รอบนั้นเกินไป นะฮะ มา สบายสบายนะไม่มีร้อนไม่มีอะไรงั้นนะโหดีแอร์เย็นสบายอากาศหนาวกำลังดีนะนะไม่มีความอบอุ่นอะไรงั้นนะอบอ้าวอะไร มันมีแต่ว่าสบายใจเย็นใจ <laughs> ไม่มีหัวร้อนเหงื่อไม่ออกมือแล้ววันนี้สบายใจนะ โอเค ไปฮะ131แล้วนะครับกำลังจะครึ่งทางนะอีก2รอบนะครับผมอู้มาอีกแล้วโอ้โห มาอีกแล้วอ่ะอีกตัวหนึ่งเหรอโอ้โห ขอตัวไม่ซ้ำนะครับขอตัวไม่ซ้ำนะครับอย่าให้ผมได้เปลืองหมื่นเยอะเลย เหมือนจะซ้ำนะพัดมืดเฮ้ยใหม่ใหม่ใหม่โอเคโอเค นะฮะ โอเคนะครับ140แล้ว ใช่ไหมตอนนี้150แล้วครับผม มา ดูกันไปต่ออีกครึ่งหนึ่งนะฮะ5ตัวแล้ววะโอ้โหเอ้ยอยากได้ซ้ำตัวนี้ทุกคนถ้าได้ซ้ำ ถ้าได้ไม่ใช่ซ้ำถ้าได้2ตัวเนี้ยเราจะกดสุ่มฟรีไว้ทุกคนรู้สึกนะ มาลุยกันนะฮะ อีกครึ่งทาง ทำไมใจ5ตัวโหผมขอแค่ทั้งหมด5ตัวทุกคนยังไม่รวมสกอร์ 4-5 ดาวที่ควรจะได้อีกอะ สกอร์ 4-5 ดาวเรากดทีละครั้งได้ไหมฮะมันกด10ได้นะเว้ยทุกคน เนี่ย ถ้ามันมี10อันน่ะมันกด10ได้นะซึ่งมันมี10อันแล้วตอนเนี้ยนะครับซึ่งเรากดทีละครั้งได้ไหม10โหหรือว่า10เอ้ยลุยไปเลยปะ ร้อนก็ร้อนยิ้มก็ยิ้มไปเลย กดไปเลย10นะฮะอย่าไปมัวอะไรเราบอกแล้วว่าวันนี้เราจะเปิดแบบคนรวยนะไม่ต้องเช็คไม่ต้องอะไรทั้งนั้น กดรัวๆย้ำๆนะฮะ โอ้โหตัวที่6อ่ะ <laughs> ตัวที่6อ่ะ เกินไปเกินไปยัง โอ้เกินไปยัง วเลตมันดีจังเลยฮะช่างไร้ค่า มังกรมืด ไม่มีฮะมีแต่มังกรแสงครับ จัดไปครับผม โอ้โห6ตัวแล้วนะ6ตัวแล้วนะ 6แล้วโอ้สบายใจ โอ้โหเกินคาดจริงๆนะฮะ rate วันนี้มันดีจริงๆเลยฮะทุกคน <laughs> โอ้ฟาล้วนเปล่าฟาล้วนก็ไม่เป็นไรโอ้มีสีดาวมาตัวหนึ่งดีมากฮะโอ้มิรุกามิสีดาวนะโอ้สบายใจจริงๆนะทุกคน ได้ยินคำว่าสบายใจไปอีกคำแล้วครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ <laughs> โอ้ฟาล้วนเหรอฮะไม่ซีเรียสครับผมไม่ซีเรียสเลย โอ้โหไม่ซีเรียสเลยนะครับ มาอีกสิเพื่อนมาอีกสิเพื่อน มา โอ้หนึ่งตัวเองไม่เป็นไรนะครับผมแม่มดจอมคาถาธาตุแสงนะฮะ มากอแสงมืดรอบนี้มัน ยิ้มแบบกรุ้มกริ่มนะฮะมาอีกเหรอโอ้ไม่มาครับไม่มาเลยว่าจะมาอีกปะโถเอ้ย โอ้ฟ้าล้วนนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมไปดูกันต่อ มา6ตัวแล้วนะตอนนี้ตัวที่7ยังไม่มานะครับตัวที่7จะไม่มาสีดาวมาตัวหนึ่งนะฮะน่าจะใกล้หมดแล้วทุกคนฮะ โอ้6ตัวจาก300นี่ถือว่าเยอะมากแล้วฮะ จริง เยอะมาก ดวงดีจัดๆเหลืออีกเท่าไหร่ฮะอีก6รอบครับผมมาได้อีกตัวหนึ่งเชื่อผม6รอบได้อีกตัวแน่นอน สกอร์ rate มันมาขนาดนี้แหละนะครับ4ดาว2ตัวเลยอ่ะโหนะฮะแม่มดกับลิชนะครับผมไป4ดาวมา2ตัวรอบนี้5ดาวมาชัวร์เงี้ยนะฮะ5ดาวฮะไม่มานะครับผม นักบวชมืดนะครับไป คุยกันต่อ ธาตุมืดแสงผมยังขาดอยู่อีกนิดหน่อยมั้ง4ดาวยังไม่ครบมั้งฮะ โอ้โหไม่มานะครับผม มาอีก3ครั้งมั้งฮะทุกคน มาลุยกัน มาลุยกันมาไม่มาสงสัยจะได้แค่6นะโอ้โหจะได้4ดาว3ตัวเลยเหรอ รอบนี้ต้องมาแล้วป่ะถ้า4ดาว3ตัวขนาดเนี้ย4ดาวขนาดเนี้ยมา ไม่มาครับผมหมดยังกูยังได้อีกรอบหนึ่งยังได้อีกรอบนี้3ดาวล้วน <laughs> อุ้ยมาแล้วรอบนี้กระตุกมันกระตุกมันโหลดอยู่มันโหลดเกมอยู่ว่าแบบว่าโหลด5ดาวนั่นไงโหลด5ดาวให้อยู่เมื่อกี้นะครับอีก1ตัวนะครับผม7ตัวจาก300อย่างตึง ต้องการสิ่งใดลืออุ้ย เฮ้ย ก็อยากได้ เมตาโคน จริง ธาตุมืดโอ้โหมันถ้าเป็นธาตุแสงจะยิ้มกว่านี้นะฮะเสียดายเสียดายนะแต่ก็โอเคนะครับผมอยากได้มากนะนี่ถ้าเป็นธาตุแสงนะโอ้โหบอกเลย ได้ตัวฟรีๆนะฮะจะได้อยู่นะไม่เป็นไรโอเคครับผมเรารับ แต้ม summon นะเรารับอันนี้กันหมดเลยนะฮะ2 3 4 ครั้งนะครับผม แล้วก็ เราจะได้อันนี้ เอ้ามันกดรัวๆนะมันไม่สามารถกดแบบว่า10 ครั้งได้นึกว่าได้แล้วปะโถเอ้ย มา12อันผมว่ามา3นะฮะ มา3ตอนนี้7และ300เราได้7แล้วนะฮะ ขอดูอัตราแป๊บได้ไหมอัตรา โอ้มันก็เยอะนะ 10% เลยนะแปลว่า10อันเราควรจะได้1ตัวทุกคน10อันได้1ตัวคือปกตินะฮะ5ดาวอะเนาะ แต่ผมว่ามา3ใช่ผมป่ะผมไม่มโนหรอกมันมา3ตัวโอ้ยเราจะได้ไอ้นี่เพิ่มอีกตัวเหรอเนี่ยดีจังเลยฮะอุ้ยได้เพิ่มอีก2ครั้งเลยนะผมกดหมดเลยแล้วกันนะฮะทุกคนไป นะฮะ มา3ชัวร์เชื่อผม 10% มาเลยไม่มานะฮะฮัก มา โอ้ถ้า11 12อันนี้ไม่มาแล้วตัวนี้ตึงเกิน มาตัวเดียวก็ตึงเกิน <laughs> มา3ตัว3ตัว มาแล้วหมาไม่มาครับผมเป็นแปลกๆกันนะ3อันแล้วนะ <laughs> มาได้แล้วครับเพื่อน10อันมา1คือมันก็ fix rate เกินนะฮะโอ้ไม่มาจริงว่ะทุกคน มานะฮะมาแล้วครับไม่มา5อันแล้วนะ5อันแล้ว5อันแล้วนะครับ5อันแล้ว <laughs> เฮ้ยทุกคน rate 10% มันของจริงเหรอวะ มันแปลกๆแล้วทุกคนฮะ เดี๋ยวนะเรายังเล่นอยู่ไหมเราก็ยังเล่นอัตโนมัติอยู่นะฮะ ไปครึ่งทางแล้วครับผม มันควรจะมา3ตัวผมบอกเราต้องมา3ตัวสิเพื่อน3ตัว3ตัว โอ้ไม่มาจริงว่ะอันนี้สกอร์นี่สกอร์เกลือฮะสกอร์3ดาวมันสกอร์เทพนะฮะ <laughs> สรุปว่าผมไม่ได้อะไรจากตรงนี้เลยเหรอมาแล้วฮะ1ตัวโอเคครับ rate เรา 10% ไงทุกคน มาขอตัวไม่ซ้ำ นิ้วมืด น่าจะยังไม่มี นะครับ โอเคโอเคไม่ซ้ำถือว่าดีสำหรับผมเสมอนะฮะไปขออีกตัวหนึ่งก็ได้เอา2ตัวมันจะมากไปเพราะว่าตอนนี้มันเกินครึ่งทางมาแล้ว <laughs> มัน rate มัน 10% เองไงทุกคนแต่ก็ไม่ควรจะได้แบบว่า12ตัวได้1ว่า12ตัวได้2ตัวได้ไหม ขอ2ตัวได้ไหม ขออีกตัวนะขออีกตัว ขออีกตัวอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเพื่อนมันขออีกตัว <laughs> ไม่ได้ ใกล้แล้วน่าจะเหลือ3ใบ2ใบ3ใบรวมนี้ด้วยใช่ไหม ปึ๊บไม่มาครับผมหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ20ได้2อันดิ ได้ตัวเดียวนะฮะ ไอที่คาดหวังว่าจะได้เยอะได้ตัวเดียวไอที่ไม่คาดหวังมันนะ7ตัว นะไอนี้ได้ตัวเดียวแต่รวมเป็น8ตัวก็ถือว่าเกินกว่าที่ผมคาดไว้มากเพราะผมคิดว่า5ตัวรวมอันนี้ใช่ป่ะแปลว่าวันนี้เราจะได้ทั้งหมด11ตัวนะฮะมาทุกคนผมกดเลยนะครับ ขอตัวไม่ซ้ำครับผมขอตัวไม่ซ้ำมันเยอะอยู่นะครึ่งครึ่งอ่ะ นะฮะเกินครึ่งด้วยนะครับ ถ้าอยากได้เหรออยากได้ไอตัวหน้าตู้ก่อนนะโจ๊กกับตัวนี้นะฮะ อยากได้เป็นพิเศษเลยอุ้ยปรมาจารย์ผู้กัน ว่าตัวใหม่เข้ามามันก็ได้ด้วยนะครับผมไปลุยกันนะครับผมมา ขอไม่ซ้ำไม่อยากเปลือง 10,000 ขอไม่ซ้ำ นะครับ จัดไป ปั๊บ ไม่ซ้ำไม่เคยจำได้ โหถ้ามารอบที่แล้วนี่ดีกว่านี้นะรู้สึกมันจะมีตู้มานะฮะ ดีครับ ไป มา ขอไม่ซ้ำ โจ๊กมืดไปโจ๊กมืดไม่งั้นก็เมตาโคนแสงไป โอ้ไม่คุ้นเลยซิวแสงโหซิวมาคู่กันเลยเหรอเนี่ย ทั้งมืดทั้งแสงนะฮะ โอเค จัดไปฮะ ดีดีไม่ซ้ำโอเคหมดนะครับ ไม่ซ้ำโอเคหมดขอแค่ไม่ซ้ำก็พอนะฮะ แค่นั้นเลยจริงๆทุกคน มา โจ๊กไปโจ๊ก
I will grant you eternal.
ฟินิกมืดไม่ซ้ำโอ้โหมาคู่กันเลยไว้รอบนี้ฟินิกมืดฟินิกแสงเซลมืดเซลแสง <laughs> โอเคนะครับผมหมดแล้วนะวันนี้โอ้ยอิ่มเอมอิ่มเอมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเราก็มีกด Thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้ไม่เสียตังค์สักบาทการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของเรานะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะฮะแล้วก็ฝากคลิป Summoners War Chronicles อันนี้ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับสวัสดี